นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระ ผู้มีพระภาค
แล้วตั้งใจ ปฏิบัติ จิตภาวนา ที่เราทั้งหลายได้ปฏิบัติมาเป็นประจำทุกวัน เราเชื่อว่า เราได้ทำกิจ ที่เราทั้งหลายตามที่เราได้ตั้งใจไว้อย่างนั้น เราให้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ที่เราได้เสียสละเวลาเข้ามาปฏิบัติอยู่เป็นประจำ การเวลาหรือโอกาสที่จะเหมาะสม เหมือนกับเราปฏิบัติอยู่ในปัจจุบันนี้ เป็นสิ่งที่หาได้ยาก เพราะฉะนั้นเมื่อเราระลึกถึงความดีที่เราได้ทำแล้ว เราควรแสดงความปลื้มใจและดีใจ เพราะเราทั้งหลาย ที่พึ่งของเรานั้น ไม่มีอย่างอื่น นอกจากพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งอย่างประเสริฐ แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ตรัสรู้ พระองค์ก็อาศัยการประพฤติธรรม ไม่ใช่ได้ตรัสรู้โดยลอยๆ ถ้าไม่มีธรรม ก็ไม่มีเครื่องบรรลุไม่มีเครื่องตรัสรู้ เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นพระพุทธเจ้า ถ้าผู้ใดอยากจะปฏิบัติอุปถัมภ์พระพุทธเจ้าก็เป็นผู้ปฏิบัติพระธรรมเถิด ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเราล่วงลับไปแล้วพระธรรมวินัยที่เราได้แสดงไว้ แล้วนี้ เป็นพระศาสดาของท่าน นี่จึงแสดงให้เห็นว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ดี ถึงแม้ว่าเราแยกเป็นอาการสามอย่างก็จริง แต่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยใจความ แยกกันไม่ออก พระสงฆ์จะต้องเป็นผู้ประพฤติธรรมและปฏิบัติธรรมจึงจะเป็นพระสงฆ์ได้ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย ควรยินดีในการประพฤติธรรม ท่านว่าชนะเสียซึ่งความยินดีทั้งปวง รสแห่งพระสัทธรรม ชนะเสียซึ่งรสทั้งปวง นี้ที่ท่านกล่าวสำหรับผู้ประพฤติธรรมดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ท่านจึงได้กล่าว ด้วยอำนาจที่การประพฤติดี ที่มีความสุข อย่างยิ่ง ท่านจึงได้อุทานไว้ แต่สำหรับบุคคลยังไม่ได้ประพฤติปฏิบัติเต็มที่จนเห็นผลแล้วอาจจะสงสัย เพราะฉะนั้น เพื่อความ สิ้น ความสงสัย ที่มีอยู่ในจิตใจของเรานั้น ไม่มีอย่างอื่นนอกจากที่เราทั้งหลายปฏิบัติเข้าให้ถึงธรรม ให้เห็นประจักษ์ รู้แจ้งตามความเป็นจริง ในตัวของเราเอง เมื่อเราได้รู้ปรากฏขึ้น ในใจของเราเองตามความเป็นจริงแล้ว ความสงสัยจะมีอยู่สักยาวนานเท่าไรก็ตาม ก็สิ้นไป ความสงสัยก็ เป็นเครื่องขัดขวางหนทางประการหนึ่ง อย่างสำคัญยิ่ง เป็นมาร หรือเป็นกิเลสหรือเป็นสิ่งขวาง การดำเนิน หนทางออกจากทุกข์ให้ถึงความสุขอย่างสูง เพราะฉะนั้นอริยมรรคในเบื้องต้น ท่านจึงพยายามทำลายสิ่งขัดขวางสามอย่าง คือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส สักกายทิฏฐินั่นความเห็นรวบรัดทั้งหมด เหมือนกับเรา ทั้งหลาย เห็นตามธรรมดา เห็นกายในเราเห็นเราในกายเห็นกายเป็นตนตนในกาย ในตัวของเรา ไม่มีสติปัญญาที่จะพิจารณา แยกออกตามความเป็นจริงที่ท่าน ได้กล่าวไว้แล้วให้เข้าใจชัดให้มีความเชื่อมั่น เพื่อจะได้ ละถอนอหังการมมังการ สำคัญ ตัวเราของเรา ไม่เห็นแก่เราแก่พรรคพวกของเรา เกิดสะสมเพื่อเรา เหล่านี้เป็นต้น ความโลภความโกรธความหลงก็เกี่ยวเนื่องโดยอหังการมมังการ เกี่ยวเนื่องโดยสักกายทิฏฐิ เกี่ยวเนื่องโดยวิจิกิจฉา เกี่ยวเนื่องโดยสีลัพพตปรามาส สิ่งเหล่านี้เอง เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้จึงเป็นเครื่องขัดขวาง ที่เราข้ามไม่ได้ พระอริยบุคคลทั้งหลาย ท่านจะต้องแก้ปัญหาอันนี้เบื้องต้นได้ก่อน เพราะฉะนั้นจึงมีการเจริญกรรมฐานภาวนาเพื่อจะได้พิจารณา เหมือนกับเราสวด กรรมฐานพิจารณาร่างกายแยกออกเป็นชิ้นเป็น ชิ้นเป็นส่วน เป็นธาตุ ดินธาตุน้ำประเภทธาตุดินมีอะไรบ้าง แล้วก็ดูตามความเป็นจริงล้วนเป็นของไม่สะอาด ตามความเป็นจริง สิ่งเหล่านี้เพื่อให้เกิดประโยชน์ในทางปัญญา สัมมาทิฏฐิ ก็จะได้เข้าไปแก้สักกายทิฏฐิ เมื่อปัญญาสัมมาทิฏฐิยังไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ ทางสักกายทิฏฐิมันก็มีกำลังมากขึ้น เมื่อสัมมาทิฏฐิมีกำลังมากขึ้นและพิจารณาเห็นจริงยังมีกำลังมากขึ้น อ่านสักกายทิฏฐิมันก็อ่อนลง ค่อยหมดไปจืดจางไป เพราะฉะนั้น การอบรมจิตให้เกินสมาธิฏฐิคือเป็นองค์มรรคที่เข้าจะ ประหารสักกายทิฏฐินั้น เขาพิจารณาไม่ได้ เอาอันอื่นมาเป็นเครื่องมือคือเอาความจริงที่มีอยู่แล้ว เหมือนกับเราทั้งหลายที่สวดไปเมื่อกี้เนี่ยว่าอยังโคเมกายโยกายของเรานี่แหละ นี่เราทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายถือว่ากายนี้เป็นเรา ว่าเป็นของเราก็เลยโดยอำนาจอุปทานขันธ์คือรูปอันนี้แหละ จึงทำให้เราทั้งหลายออกจากทุกข์ไม่ได้ เพราะเรายังถืออยู่ตราบใดยังพิจารณายังไม่ แจ้งประจักษ์ตามความเป็นจริงตราบใดชื่อว่าเรายังมีอวิชชาเป็นเครื่องหุ้มห่อ เมื่ออวิชชามีแล้วก็เป็นเครื่องอาศัยเป็นปัจจัย ให้ปรุงแต่งเกิดสังขาร กายสังขารวจีสังขารมโนสังขาร หรือปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารขึ้นมา ที่เราทั้งหลายได้มาปฏิบัติก็เพื่อทำลายภพทำลายชาติทำลายอวิชชาไม่ใช่การมากระทำเล่นหรือไม่ใช่สักแต่ว่าทำคำสอนของพระพุทธเจ้าถ้าเราทั้งหลายพยายามฝึกฝนพยายามหลับ ให้คมกล้าแล้วสามารถที่จะ รู้แจ้งแทงตลอดได้ จะห้ำหั่นต่ออุปทานขันธ์นี้ให้ รู้ตามความเป็นจริงได้ เพราะมันมีสัดส่วนที่จะให้เรารู้ มีช่องทางที่จะให้เราเห็น เหมือนเรา พิจารณากายของเราตามความเป็นจริง ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ได้พิจารณาแล้วก็แนะแนวทางให้เราพิจารณาไว้แล้ว ถ้าเราไม่พิจารณาโดยธาตุพิจารณาโดย อภินหปัจเจเวกขณะที่เราทั้งหลายก็จำได้คล่องปาก แต่เราไม่ได้รู้ตัวจริงรู้จักแต่ชื่อ ตัวจริงของธรรมที่เรากล่าวถึงนั้นเราไม่ได้ดูเลย เราดูแต่ตัวหนังสือจำได้และกล่าวได้คล่อง ถ้าหากเรารู้จักตัวธรรมคำว่าชราเราก็ไม่มองดูที่ตัวของเราความแก่ชราทุกวันทุกวัน มาดูตัวจริงนี่เป็นธรรมะที่แท้จริงอยู่ในตัวของเรา เรียกว่าชราธัมโมหิชรังอนัตติโต ชาติปิทุกขาชราปิทุกขาที่พระพุทธเจ้าว่าความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์เราก็ไม่ได้ทราบซึ้งในเรื่องทุกข์ต่างๆเราก็ทราบแต่เพียงทุกข์แต่ไม่มีปัญญาที่จะออก เพราะอะไรเพราะยังไม่เบื่อยังไม่อิ่ม เพราะความอยากมันยังความหลงมันมีมากมันจะออกได้อย่างไร มันจะไปได้อย่างไร เพราะเหตุนั้นจึงพยายามพิจารณาว่า ทุกวันด้วยพิจารณาอยู่ตลอดเนืองๆด้วย เห็นความแก่ชราที่ขยับเคลื่อนขยับเข้ามาไม่ได้อยู่คงที่ทุกรูปทุกนาม ท่านพูดโดยธรรมดาว่าเมื่อเด็กๆมันแก่ขึ้น แก่ขึ้นแก่แล้วขึ้นตามระดับท่านว่าจนถึงวัย40 ปี 45 ปีก็แก่ลงนะทีนี้ แก่ลงแก่ลงตามระดับ ชราติดตามอยู่ตลอดเวลา ความตายก็เหมือนกัน ตายตั้งแต่วันเกิดแต่เราก็ยังไม่เข้าใจเพราะเราสติปัญญาของเรายังไม่ละเอียดพอ ส่วนพระอริยะเจ้าและพระพุทธเจ้าพระองค์เห็นความตายทุกลมหายใจเข้าออก นี่สติปัญญาของท่าน เมื่อเป็นอย่างนั้นเพราะท่านจึงไม่ประมาทท่านจึงทำความเพียรท่านจึงสงบยินดีในความสงบปรารภความเพียรท่านได้มีโอกาสเห็นอยู่ตลอดเวลา ยิ่งจิตละเอียดเท่าไหร่ยิ่งเห็นชัด ยิ่งจิตสงบเท่าไหร่ก็ยิ่งมองอะไรเป็นธรรมไปหมด ไม่มองเห็นเป็นไปเพื่อความลุ่มหลง เพื่อความมัวเมาเพื่อความประมาทไม่มีอะไรจะทำให้มัวเมา ไม่มีอะไรจะทำให้ประมาท ไม่มีอะไรที่จะทำอะไรให้เราหลงเพราะเหตุใด เพราะเราพิจารณาสิ่งที่เราถือว่าเราสุขเราสบายนี่ ถ้าดูความจริงแล้วมันไม่มีความสุขอยู่ตรงไหนเลย ตัวของเรารอบทั้งตัวมีแต่ตัวเจ็บทั้งนั้นตรงไหนไม่เจ็บไม่มี ถ้าไม่เชื่อก็เอา แทงลองดูที่ตรงไหนไม่เจ็บ แล้วก็เป็นของข้ามค่า ทรุดโทรมไม่ใช่เป็นของถาวร เป็นของที่มั่นคง เนื้อก็ดีหนังก็ดีกระดูกก็ดีเส้นเอ็นก็ดีตับไตก็ดี ถ้าเราดูแต่ละส่วนละส่วนแล้วไม่น่าไว้ใจ ไม่น่าประมาทเราพึ่งอะไรไม่ได้สักอย่าง มันจะเกิดขึ้นทำทุกข์โทษแก่เราอยู่ตลอดเวลา ที่เราทั้งหลายจะต้องทำการงานจะต้อง ต่อสู้จะต้องทะเลาะกันผิดกันเคร่งเครียดก็เพราะให้ได้มาซึ่งความสุขเพราะความทุกข์มันบีบคั้น บังคับให้เราจะต้องทำจะต้องดิ้นรนอยู่ตลอดเวลา จะต้องกระทบกระเทือนใจทั้งภายนอกภายใน ผลที่สุดก็จะอาวุธรบราฆ่าฟันกัน เบียดเบียนกันเพราะไปจากอันนี้เองที่เราไม่รู้ความจริงเอง เพราะฉะนั้นพระอริยะเจ้าทั้งหลายท่านรู้ความจริงเนี่ยท่านเลิกท่านปล่อยวางอาวุธปล่อยวางทุกอย่าง ท่านไม่ทะเลาะกับโลกท่านไม่ ทะเลาะกับใครใคร ท่านรู้อย่าง อยู่อย่างอิสระ เพราะท่านมารู้จริง แจ้งประจักษ์ ความจริงเหล่านั้นมันก็มีอยู่แล้วในตัวของเราไม่ใช่ว่าไม่มี คำว่าทุกขัง เราก็ทุกข์มีอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราพิจารณาดูแล้วไม่ใช่เรามีความสุขเมื่อใดทุกวัน เพราะฉะนั้นเราจึงอยากจึงดิ้นจึงรนจึงสงบไม่ได้เพราะทุกข์มันบีบคั้น จะสร้างกุศลให้ต่อเนื่องกันไปตามระดับก็ทำไม่ได้มันก่อกวน ใช้สงบอยู่สักชั่วโมงสองชั่วโมงก็อยู่ไม่ได้ เพราะมันก่อกวนอย่างนี้เราจะว่าไงเพราะความจริงมันมีอยู่นี่นี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์พิจารณาไม่เข้า ทางไหนไม่เข้าทางคำว่าอัตตาหรืออนัตตาให้ดูตามความจริง เมื่อเราพยายามแยกดูตามความจริง เป็นสิ่งที่ มีอยู่ในตัวของเราประจำอยู่ตลอดเวลา เท่ากับว่า เราทั้งหลายพยายาม ที่จะสร้าง สักกายทิฏฐิ นั่น เพื่อทำลายสักกายทิฏฐินั่นเพื่อสร้างสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเป็นองค์มรรคให้มีกำลังขึ้นมา เพื่อจะได้เอาชนะ สักกายทิฏฐิ ความสำคัญมั่นหมายที่ทางผิด เมื่อเรามาพิจารณากาย ทั้งรูปทั้งนาม ที่อาศัยเรียกว่าขันธ์ห้า อยู่ร่วมกันอยู่นี่รู้ตามความเป็นจริง ปรากฏชัดในจิตใจและความสงสัย ในเรื่องตนของตนในเรื่องกายเรื่อง ธาตุที่เข้ามาที่มันเกิดที่ตั้งอยู่ที่มันดับไปเราก็สามารถรู้ได้หมุนเวียนของธาตุที่มันแปรผันต่างๆที่มันก่อขึ้นอะไรมาเป็นสรีระร่างกายมันมาจากไหนเราก็สามารถตามรู้ตามเห็น มาจากอาหารอาหารมาจากไหนเราก็ตามรู้เห็นมันธาตุอะไร ก็ตามรู้เห็นตามความเป็นจริงไม่ใช่สิ่งปกปิดทำไมเราจึงมาทุกข์กับสิ่งเหล่านี้มาสุขกับสิ่งเหล่านี้ ทำไมจึงเป็นเราทำไมจึงเป็นของเรา ทำไมเราจึงมาดีใจและเสียใจใจกับสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เป็นอะไรกัน เป็นแต่เพียงธาตุรู้อีกชนิดหนึ่ง ถ้าเรามากำหนดรู้ให้ละเอียดตามความเป็นจริงเราจะได้เข้าใจชัดขึ้นชัดขึ้น สักกายทิฏฐิก็ถูก แยกออกแยกออกมันก่อตัวไม่ติด เราพยายามแยกออกกายนี่เองเมื่อแยกไปแยกไปและทิฏฐิความเห็นในส่วนนั้น มันก็ถูกแยกไปด้วย ความจริงค่อยๆปรากฏขึ้นมาปรากฏขึ้นมา ทีนี้ความยินดียินร้ายเรามาดูใจที่เราหลงเมื่อมารู้อันนี้เป็นอย่างนี้แล้วมาถามดูใจอีกอันนี้อะไร ถามผู้รู้อีกยังหลงอยู่เลย ยังสำคัญว่าเป็นตัวเป็นตนเมื่อมันเป็นอย่างนี้แหละ คำสอนพระพุทธเจ้ากับความเห็นของเรา ที่เรายึดถือยึดมั่นถือมั่น มันจะขัดข้านพระองค์ตรงไหน เราจะแก้ตัวไปยังไง ถ้าไม่ยอมรับความจริงข้อนี้ เมื่อพิจารณาไปพิจารณามันจำนนอยู่แล้วมันก็รับความจริง เพราะไม่มีทางไป เมื่อยอมรับความจริงแล้ว ความปรารถนาทั้งหลายค่อยอ่อนลง เพราะอะไร นอก ที่เราเคยเห็นมาแต่ก่อน ที่เราเคยยินดีเคยหลงมาแต่ก่อน มันก็ค่อยถูกทำลายไป ความสงสัย มันก็ ค่อยถูกทำลายไปเพราะเรามาแจ้งประจักษ์ โดยอาศัยความเพียรชอบ ความระลึกชอบความตั้งจิตชอบ กำหนดตามรู้ตามเห็นไม่ลดละ เมื่อกำลังเหล่านี้ทำงานร่วมกันแล้ว ความเห็นจริงเพราะอาศัยการปฏิบัติจริง ความปรากฏขึ้นมาความสงสัยบางส่วนก็ค่อยหมดไปหมดไปหมดไป สีลัพพตปรามาสเรื่องศีลเรื่องวัดต่างๆมันก็สิ้นสงสัย ไม่ใช่ว่าได้ดีเพราะศีลเพราะวัดเพราะ เคร่งครัดเพราะอย่างนั้น เพราะมารู้ความจริงเท่านั้นเอง แล้วก็เมื่อรู้ความจริงแล้ว ไม่ยึดมั่น เห็นสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ควรยึดถือ เพราะไม่มีประโยชน์อะไรที่จะยึดถือที่จะแบกหาม มันพอแล้ว พุทธะมันพอแล้วอิ่มตัวแล้ว ไม่ควรจะหาอะไรมาเพิ่มขึ้นมาอีก เมื่อมาแล้วก็เป็นของปลอมไม่ใช่ของแท้ เพราะฉะนั้นพระอริยะเจ้าทั้งหลายเมื่อท่านถึงจุดพอแล้ว ไม่ทราบจะไปเอาอะไรมาอีกไม่ทราบจะเพิ่มอะไรมาอีก มันไม่มีประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นทุกท่านจึงว่าหมดกิจแล้วไม่กิจอื่นจะทำอีกไม่มีแล้ว ไม่ทราบจะละอะไรอีกเพราะไม่ได้ถืออะไร ไม่มีอะไรจะละไม่มีอะไรจะถือ เลยมันเป็นสภาวะธาตุสภาวะธรรมไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีของตน เพราะไม่มีอะไร ไปอุปทานเป็นเจ้าของ ถึงแม้ว่ามีอยู่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ เหมือนกับไม่มี เพราะเหตุนั้นเราทั้งหลายการปฏิบัติที่เราทั้งหลายมาปฏิบัติอยู่ในเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ปฏิบัติเล่นๆควรให้สำคัญความสำคัญทำความยินดี เป็นงานรื้อภพรื้อชาติเป็นงานที่ จะเอาชนะ ภพชนะชาติ ชนะกิเลสกรรมทั้งหลาย ที่มันก่อ ตัวขึ้นมา ให้เราทั้งหลายได้แบกได้หามได้ กระทำกรรม มัวหมองต่างๆไม่ได้รับความปลอดโปร่งอยู่ตลอดไป เราจะต้องแก้ไขเราจะต้องรู้จัก ไม่มีสิ่งใดที่จะเป็นเครื่องมืออันแรงกล้า นอกจากศีลสมาธิปัญญา เพราะฉะนั้น ศีลก็ดีสมาธิก็ดีปัญญาก็ดีนี่เป็นอาวุธที่ทันสมัย ทันต่อเหตุการณ์ทุกอย่าง ถ้าเรารู้จักใช้ได้ฝึกเพลงอาวุธแล้ว สามารถจะชนะ ข้าศึกศัตรู ทั้งภายนอกภายในศัตรูอย่างละเอียดแค่ไหนก็ยังเอาชนะได้ที่มีอยู่ในจิตใจก็ยังเข้าไปชนะได้ อาวุธนี้ ขอให้เราทั้งหลาย พยายาม ฝึกเพลงอาวุธนี้ให้ชำนาญเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์เพื่อปกป้องศัตรู ที่ก่อทุกข์ภายในวัฏสงสารคือภพชาติให้สิ้นไป เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วพยายามทั้งหลายจงกำหนดทำใจให้ดีพิจารณาให้ละเอียดสงบเย็นใจไปตามลำดับเราจะได้อิ่มใจ จะได้สบายใจที่เราไม่เสียทีที่เราเกิดมาชาตินี้ เราได้ปฏิบัติเจริญรอยตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่ว่าตาเห็นเฉยๆได้ยินเฉยๆทั้งลงได้ลงมือปฏิบัติทั้งได้สอดส่องเห็นพยานหลักฐานแจ้งประจักษ์ว่าธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น เป็นสิ่งที่ดีจริง มีอยู่จริงเรารู้ได้จริง ทุกคนปฏิบัติรู้ได้จริงเห็นจริงแต่ขอให้ตั้งใจเพราะมันมีอยู่แล้ว พระองค์ชี้หนทางมีสองทางให้เราเห็นได้แล้วเพียงแต่เราคอยมอง ตามความจริงเท่านั้นเราก็จะ ปรากฏผลขึ้นมา เพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายตั้งใจปฏิบัติตาม ต่อไปนี้ให้ภาวนาต่อ จนถึงเวลาแล้วจึงค่อยเลิกพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง